อ่ะสวัสดีครับผม รีวิวนะครับผม รถเก๋งราคามอไซค์นะ มาสด้า 323 นะครับผมนะ มาสด้า 323 เครื่องยนต์ 1,296 ซีซีนะครับผมนะ เครื่องเบนซินนะครับ เป็นตัวคาบู รถจดทะเบียนปี 2529 39 ปีนะครับผม ภาษี 67 ขาดไม่เกินนะครับผม รถเครื่องยนต์สตาร์ทติดขี่ได้นะครับผมก็ ขายตามสภาพแล้วกันก็คือตำหนิก็จะมีไฟหน้า แตกไปนะครับ แล้วก็ กระจกบานนี้นะครับ กระจกบานนี้ขึ้นเหมือนตัวรูดมันเสียนะ ตามสภาพนะครับผมนะแอร์มีแต่ลมแล้วกันคันนี้ ยังไม่เย็นมีแต่ลม นะ เครื่องคาบู นี่ครับผม นะ ให้ดูรอบๆนะครับผม ภายในเป็นมือหมุนนะครับ กระจกทุกบานขึ้นได้ยกเว้นบานคนขับมันหลุดล็อกนะครับผม นะแอร์มีแต่ลมเปิดแอร์ แอร์ทำงานนะคอมแอร์ทำงานแต่มีแต่ลมนะครับผม นะ เครื่องไม่ไอไม่ควันนะเครื่องยนต์ก็ขับขี่ใช้งานปกติช่วงล่างพอได้ไม่ถึงกับดีมากนะ เอาไปเก็บงานเพิ่มเอาบ้างแล้วกันหรือจะขับขี่เล่นๆนะครับผม ไฟหน้าติดปกตินะครับผมนะ ไฟหน้าติดนะ อันนี้เครื่องนะครับชักการวัดให้ดูเลย น้ำมันเครื่องมี แต่ดังนะครับ เร่งให้ดูนะครับ นี่นะครับผม ก็ใครหาใช้งานรับส่งลูกไปโรงเรียนนะครับผม นะ ก็จัดได้นะครับผมนะราคาต่อรองได้นะครับผมต่อรองได้นะ ก็เน้นขายตามสภาพเลยนะครับเบาะพับได้นะ เบาะพับได้นะครับผม สีสันก็สัก 60% แล้วกัน ไม่ถึงก็สวยนะ ไม่ถึงก็สวยนะครับผมนะ ให้ดูอีกรอบหลังจากเหยียบเมื่อกี้นี้ให้ดูไอครับ ไม่มีนะไอคาบูเจ้าของเดิมเปลี่ยนใหม่นะครับใหม่คลิปเลยคาบูเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะคาบูใหม่ๆเลยนะ เครื่องยนต์นิ่มๆเลยนะครับผม โอเคนะครับคร่าวๆก็ ประมาณนี้นะครับผม